เราอยากสวยอ่ะเราแบบอยากมีคนชมว่าเราสวยอ่ะเราจะได้รู้สึกเป็นผู้หญิงอ่ะ
คุยกับพี่ต้องคุยกับพี่กัมอะครับเรื่องเนี้ยสวยไหม
ไอ้นี่เนี่ย OC อีกแล้วดู
<laughs>
เนี่ยมัน OC แบบเนี้ยตลอดดูดิเล่นเล่นอยู่ก็ OC
หล่อเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
ดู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 
โตขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
โตนิดนึงครับโตนิดนึงครับ
กี่รอบแล้วทุกคน6 รอบยัง
อะไรโตครับ
ถึงตัวแหละ
หุ่นครับหุ่นครับหุ่นโตนิดนึง
อุ้ยโตจริงๆด้วยค่ะ
เจะแฟง
มีนัดเริ่มก่อนป่ะพี่ใช่ไหม add เฟซมาก่อนเลย
ไม่เอาไว้อ่ะพี่กำพูด
อะไรอะไรให้พี่พูดอะไรอะ
มีความสุขอยู่แล้วเขาได้อยู่กับพี่กัมวันเนี้ยเขามีความสุขอยู่แล้ว
เนี่ยเอาอีกแล้วดูดิเล่นเล่นอยู่มันก็ OC อีกแล้วดูพี่โนอะไรเลยมันก็ happy ของเลยอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วเป็นคนแบบ positive energy เยอะไง
คนบ้า
อ้าวพูดแบบนี้หาเรื่องเหรอคะ
โทษทีโทษทีโทษที
เขาหมาจากที่อื่นเหรอเขาหมาจากไหนวะ
อุ้ยไม่ได้มาบ้านนี้แบบปกตินานมากแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งขึ้นไปขอบปูนเลยเดี๋ยวเผื่อจะโดน
มาทีไรนะมาแบบไม่ห่อเป็นดักแด้ก็อะไรไม่รู้
เดี๋ยวเริ่มโทรก่อน
ทำไมพี่เลยไม่เปลี่ยนชุดอะ
ยังไม่มีเวลาไปร้านเสื้อผ้าเลยครับ ฮัลโหลค่ะอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ ฮัลโหล
ซื้อมาก็ได้
อยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ
เอาใส่รถ
เอาใส่รถเหรอคะ
เดี๋ยว ไปนะ
เดี๋ยวให้ตั้งตรงนี้ใช่ไหมให้ตั้งร้านตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอารถมาแป๊บนึง
เอารถกิโลอ่ะ
โอเคที่หนึ่งสองประเทศเลยมั้งแล้วก็ยุบแก๊งแล้วเพิ่งสร้างแก๊งต่อที่แฟม เขาเตรียมของมาเอา JK ด้วยเฉพาะเลยโอ้โห
เน็ต บริเวณเน็ตมีเงินแดงขายบอ
โอเคเวสน่าสนุกไม่ครับ แก๊งเล็มตอนนี้น่าสู้ใครไม่ได้อ่ะคนนอน
โอเคเงินด้วย
อะไรนะเจ๊
มีเงินแดงขายปะใครอ่ะอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ไม่มีพี่กฐิน
สรุปเราเลิกกับเซฮายังอ่ะ
หน้ากระถินเปลี่ยนไปอ่ะยังเจ๊แฟงจะบ้าเหรอ
ว่าเลิกกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
คิดถึงเจ๊แฟงจังเลย
สวัสดีค่ะ หีอย่ามัวเฮ้ย
เอาไปไหนอะคนจะกอดโอ้อะไรอะ
ไม่เอาไม่เอากอดสมชายนู่น
โอ้ โอ้ไม่เอาจะบ้าไงเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่เหรอเพื่อนแบบไห่นเป็นเพื่อนแบบไหน
ใช ก็เพื่อนไงเพื่อนก็คือเพื่อนเพื่อนแบบไหนอะเพื่อนมันมีหลายแบบเหรอ
เพื่อนแบบไหน ก็ใช่ไงมันมีหลายแบบไงเพื่อนอ่ะ
ก็เพื่อนแบบปกติทั่วไปอะ
ปกติยังไง
ก็ปกติแบบปกติอะ เจ๊แฟงอยากได้เจ๊แฟงก็จีบสิรู้นี่ว่าแอบหลงรักเขาอยู่อ่ะ ลืมวิ่งไม่ได้วิ่งออกวงเดี๋ยวร้านหาย
เดี๋ยวร้านให้
เนี่ยไม่มีใครกล้าจีบเต็มเพราะเนี่ยมีแต่คนชอบพูดถึงคุณสมชายแล้วพอแบบ ทุกคนพูดถึงคุณสมชายทุกคนก็จะกลัว
ก็พี่เรมคบกับเขามานานอ่ะ
ก็ใช่ไม่แต่ก็เลิกกันนานแล้วว่าพี่กฐินจะเป็นปีอยู่แล้วนะเลิกกันอ่ะ
แต่มันก็เป็นภาพติดตา
หรือเป็นเพราะว่าเลมยังไม่มีตัวตนใหม่แบบหมายถึงว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนคนใหม่สักทีด้วยคนก็เลยแบบยึดภาพเดิมๆอะไรเงี้ย
ทั้ง น่าจะใช่มั้งคะ มันก็เหมือนช่วงหนึ่งที่
อันนี้ one stop
นี่หรอสเปร
กฐินก็
service ป่ะครับ
ย์อ่ะ
อะไรนะคะ
ร้าน one stop service หรือเปล่า
ยังไงคะ
ไปซื้อสเปรย์มาให้อีกสัก100 อันสิครับ
เออ เอาไม่มี one stop service ค่ะ
สเปรย์ 100 อันแล้วก็ เป็น service เพิ่มไหมครับ
ไม่มี one stop service ค่ะไม่มีรถขนอะ
โอ้หายากนะเนี่ยภาพเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
รถอะไรก็ได้
ไม่เอาไม่เอา เจ๊แฟงสรรหา
เจ๊เอารถมายี่เจ๊รถเจ๊อะ
นี่คุณสมชายเมื่อไหร่คุณสมชายจะแบบมีแฟนใหม่สักทีไปหาแฟนใหม่ได้แล้วปะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูดิมันมีแต่คนแบบกลัวคือคนก็ไม่กล้าจีบเลยเพราะคิดว่าแบบ ถ้าจีบเลมก็จะโดนคสชกระทืบอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ feel ปะ
อ่ะฮะ
แบบทั้งที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะดูเจ๊แฟงรถบัส
ไม่เป็นไรเห็น
เจ๊แฟงก็เหมือนกันเมื่อกี้ก็ยังมาพูดเนี่ยดูดิ
กระเป๋า55ถือว่าเห็นคนเดียวก็โอเคแล้ว
สวัสดีครับ
ให้เจ๊แฟงก่อน
ไปมีแฟนใหม่เป็น
ไม่
ให้
ตัวเป็น
ต้องดัดหรอก
เจ๊แฟงก่อน
ตนได้แล้วไป
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณ
เจ๊แฟงเอาอะไรนะกาแฟเหรอ
กินมา 5555ไง
ผู้ชาย
ชื่ออะไรเหรอครับ
55เอาทั้งหมดกี่ถ้วยกี่แก้วอะ
ชื่อชาอมค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อชะอมเหรอครับ
ก็สมชายไม่
เอาทั้งหมดกี่แก้วอะยังไม่พูดเลย
สมชายเขาสั่งกี่แก้วอ่ะ
เอามาใส่80 ก่อนเอามาใส่80ก่อน
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 30ขวบค่ะ
เอามาใส่ 80
โอ้
80
แก่จัง
ห่างกับผมตั้ง8 ปีเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ๊แฟงกระเป๋าอะไรนะ
แค่ตัวเลขค่ะ
55
น่ารักไหมครับน่ารักไหม
โหเจ๊แปรงฟันบ้างนะเจ๊
เกือบน่ารักค่ะ
ขอดูสายตาหน่อยได้ไหม
ดูสายตาตรงไหนคะ
ถอดแว่นหน่อยครับ
ไม่แต่ถ้าจีบเขานี่ต้องไปตีกับเซฮายนะเนี่ย
เอ้ามีแฟนแล้วเหรอครับแย่จัง
เอ้านี่ชาอมค่ะไม่ใช่กฐิน อันนี้คุณผู้ชายชื่อว่าอะไรคะ
ชะอมครับชะอม
สามทุกคนช่วยจำด้วยนะกี่รอบแล้วอันนี้รอบที่สามนะทุกคนช่วยจำ
เอาอันนี้มันชื่อของกฐินอะ
เอ้า
ด้วย
ต้องเป็นวักนะ
แย่งกันเฉยเลย
รอบที่สาม
ชะอม ไม่ราคามันแตกต่างกันปะ LMS เนี่ย
แตกดิ
แตกต่างแตกต่าง
เขาโกง
คิดถึงจังเลยครับ คนสวยทั้งสองคนของผมสวยที่สุดในใจ
ของคุณอะไร
อ้าวสวยที่สุดในสายตาผมไง
ฟ้าหรือเปล่ามโนอีกแล้ว อันนี้รอบที่สี่แล้วใช่ปะ
อ้าว ชมสวยก็ไม่เอาดูดิเอ้า
สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ
เอาอยากเป็นคนสวยบ้างอะ ปกติมีแต่คนมองเป็นผู้ชายแมนๆอย่างเงี้ย
สบายดีครับสบายดีสบายดีไหมครับว่าแต่แบบเซฮายไปไหนแล้วครับ
สบายดีค่ะ เขา
สี่แล้วปะอันนี้รอบที่ห้าปะทุกคนอันนี้รอบที่ห้าปะ
เขาเพิ่งเข้ามาเลยค่ะเมื่อกี้
เอ้าไม่ใช่เขาอยู่ในใจกฐินเหรอ
อันนี้รอบที่ห้าปะ
โอ้โหมันเจ็บตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ชมเราอีกได้ไหมเราอยากสวยอ่ะเราแบบอยากมีคนชมว่าเราสวยอ่ะเราจะได้รู้สึกเป็นผู้
ว่าไปน้องว่าไป
คุยกับพี่ต้องคุยกับพี่กัมอะครับเรื่องเนี้ยสวยไหม
หญิงอ่ะ ไอ้นี่เนี่ย OC อีกแล้วดูดิ
<laughs>
เนี่ยมัน OC แบบเนี้ยตลอดดูดิ
น่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
เล่นเล่นอยู่ก็ OC
หล่อเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
ดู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 
โตขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
โตนิดนึงครับโตนิดนึงครับ
กี่รอบแล้วทุกคน6 รอบยัง
อะไรโตครับ
ถึงตัวแหละ
หุ่นครับหุ่นครับหุ่นโตนิดนึง
อุ้ยโตจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ครับโตโตโตครับ
นี่หมายถึงอะไรหมายถึงตัวเขาเหรอ
หัวใจเขาโตขึ้นค่ะเพราะว่าเขาอัด
6 ยังอ่ะ
สาวๆไว้ในนั้นหลายคน
อันนี้6ใช่ไหมโอเคต่อไป 7
โอ้ที่คุณอัดผู้ชายไว้ในนั้นน่ะ
โห
ทำไมมาไวจังอ่ะ
แต่ตอนนี้ผมดวงดี มาตีของครับมาตีของ
ได้ยัง
อ๋อ
ได้แล้วใช่ป่ะโอเครอสักครู่
รอบนี้8รอบนี้9วะ
เฮ้ยขอบ้างดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องซื้อนะให้ไม่ได้
ซื้อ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 
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอบนี้9เหรอรอบนี้9วะ
ตอนนี้อย่างละ20แล้วนะเล่มๆที่ให้มา
ไม่อย่างเดียวเอาแค่ไซส์ L
โอ้โหอันนี้เอามาทุกไซส์เลยอ่ะ
เอาไม่ได้ซื้อทุกไซส์ไปแล้ว
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ไม่ได้มันคืนไม่ได้
เอาคืนเอาคืนแบบนี้ไม่เอาแล้วเอาไซส์
ก็ไม่บอกว่าเป็นชุดอ่ะ
L อย่างเดียว
ไอ้บอกเป็นชุดก็บอกว่าไซส์ L บอกไปก่อนหน้านั้นแล้วไซส์ L อย่างเดียว
ไอ้กิฟมาแต่ไซส์ L ดิ
เอาแต่ไซส์ L ไม่เอาไซส์อื่นเอาไซส์
ครบแล้วครบแล้ว
L อย่างเดียว
งั้นไม่จ่ายตังค์ที่เหลือเพราะว่า L เอาแต่
ไม่ได้
L ไง
เดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเอาอีกได้ไซส์ L กี่ชิ้นเจ๊
L 28
เอา28
และขายอย่างอื่นคืนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยงั้นไอเอา L กับ M แล้วกันเอา L กับ M แล้วกัน
มาทุกไซส์เลยอ่ะ
เอา L M ไม่เอา
ไม่เป็นไรงั้นถือว่าแก้วเอสแถมไปแล้วกัน
S
โอเคไหม
งั้นเอาให้หมดอ่ะงั้นเอาให้หมดอ่ะเอา
คือตอนนี้อย่างละ 28เต็มหมดละ
ครบแล้วมันครบแล้วมันครบแล้วอันนี้14 ชุด
เดี๋ยวให้เจ๊แฟงไปเจ๊แฟงเอาขับรถมา
14 ชุด
แป๊บนึงสั่งแท็กซี่
ไปกินให้ลุงทอมก็ได้ปะ ให้ลุงทอม
ต้องสั่งสเปรย์แท็กซี่
อันนี้84แก้วนะที่ให้ไปเมื่อกี้14ชุด
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
เดี๋ยวเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปนะครับเปิดเพลงให้ฟังครับเดี๋ยว มึงเอาใส่อะไรอ่ะ
ต้องเล็มแถมได้เล็มแถมได้ 16 แก้วครับไซส์
รถบัมบาร์ ก็ให้เขาเปิดรถคันนั้นดิของเล็มๆอ่ะ
M 16แก้วแถม เอารถมาใส่หน่อย
พี่โน
เอารถมาใส่
นึงรอเจ๊เอาเจ๊เอาไปให้ลุงทอม
แจ็คกี้แจ็คกี้เอากาแฟอะไรแจ็คกี้แจ็คกี้เอาอะไร
เต้เย็นครับไม่ปั่น
ลาเต้เย็นไม่ปั่น
เดี๋ยวไปจอดใกล้ๆไป
เนี่ยเห็นปะพี่กระถินแล้วเมื่อกี้เลมพูดกับเขาใช่ป่ะว่าให้ไปมีแฟนใหม่เป็นตัวเป็นตนได้แล้วแล้วเขาก็เงียบอ่ะหรือเขาจริงจังอยู่
อะ เขาจริงจังอยู่หรือเปล่า
หุยพี่กระถิน
เขาว่า
ทำไงดีมีของในตัวโดนปล้นนี่จบเลยนะ
เอาไปเก็บใส่รถก่อนไหมรถ60 โลนี่
รถเต็มมาดิ
เอาใส่ตัวกระถินก่อนไหม
กระเป๋าอะไรอ่ะแจ็คกี้
เลข1324ครับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์หักจากของแถมจะได้ไม่โดนบิดเป็นไงฉลาดสุดๆ
ของแถมว่าไม่ได้ดิเดี๋ยวมันก็มั่วกันนะสิ
เหลือ14แก้วครับ
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง แฟนก็มาไปเก็บ
พี่โนพี่โนคะพี่โนคะ
อ่ะครับ
ไหนอะไม่เอารถมาครับ
รอก่อนเจ๊แฟรงค์กำลังกิฟต์ให้ลุงทอมอยู่
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
อ๋อไม่เป็นไรห่างจากของแถมแล้ว
ไม่เอาครับจ่ายครับจ่ายจ่าย
1883 2004ครับ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะไม่บิดเราอ่ะ
ก็น่ารักขนาดนี้จะบิดลงได้ไงครับ ก็วีนัสจีบเขาเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาวีนัสเริ่มก่อน
อะไรอะไรอะไรเขาเนี่ยคุณเล่นเล่นอยู่ก็ OC อีก
นั่น เนี่ย
เจมาเจมาแล้วเจมาแล้ว
แล้วตอบเอ้ย
เอาอีกปะ
รอบนี้ใช้เอาอันนี้ของแถมก่อนนะ
เอาแต่ L รอบนี้เอาแต่ L
ก็เขาเป็นคนบอกอะครับว่าวีนัสเป็นคนเริ่มก่อนใช่ไหมพี่ใช่ไหมวีนัสเขาเริ่ม add เฟซมาก่อน
ไม่คือจะได้แถมอ่ะจะได้ M14 แก้วถ้าจะเอา L จะเหลือแค่7แก้ว
ได้ตัดไปเลยตัดไปเลยได้ไม่เป็นไร
โอเคอ่ะ7แก้วอ่ะเจ๊แฟง
วีนัสเริ่มก่อนป่ะพี่ใช่ไหม add เฟซมาก่อนเลย
ไม่เอาไว้อ่ะพี่กำพูด
อะไรอะไรให้พี่พูดอะไรอะ
กระเป๋า
อ๋อมันไม่มีตังค์ใช่ไหม
ใช่ใช่1795โอนตังค์ให้เขาด้วย
1795
เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวมาพี่
โอเคโอเค
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่โน
ดูเล่มมีความสุขเนาะ
เอาก็เมื่อกี้แจ็คเปิดเพลงไงเนี่ยมันก็เลยเต้นเต้นเต้น
ไม่ได้ยินเสียงพี่
มีความสุขอยู่แล้วเขาได้อยู่กับพี่กัมวันเนี้ยเขามีความสุขอยู่แล้ว
เออ
เนี่ยเอาอีกแล้วดูดิเล่นเล่นอยู่มันก็ OC อีกแล้วดูพี่โน
ไม่มันไม่ต้องบอกมันก็ดูออก
เออ
เดี๋ยวไปเอา
ดูเรามีความสุขอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปตี
อะไรเลยมันก็ happy ของเลยอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วเป็นคนแบบ positive energy เยอะไง
คนบ้า
อ้าวพูดแบบนี้หาเรื่องเหรอคะ
โทษทีโทษทีโทษที
แต่เลมอะรู้มานะว่าเจ๊แฟรงค์อะแอบรักคุณสมชายอยู่เนี่ยคุณสมชายโสดแล้วเจ๊แฟรงค์ไม่จีบคุณสมชายอะ เข้ากันด้วยเนี่ยดูดิโอ้โหภาพหายาก
โอ้เรื่องของเรามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
ฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ๊อ่ะพูดมา
เราอยู่ในแก๊งเดียวกัน ตลกนะเลยเนี่ยตลกแล้วนะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยเจ๊แฟรงค์เขินนะหันหน้าไปทางอื่นด้วยอะดูดิ
กระเป๋าอะไรนะได้ตังค์ยัง
ได้แล้วดิโอนมาให้เราเนี่ย
โอเค
ไหนอะเมื่อไหร่จะเทรดได้เนี่ยกาแฟเนี่ย
มาแล้ว
เดี๋ยว
อีก 7
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เอา
แก้วเนี่ย
กระเป๋า 55 ธุระเยอะนิดนึง
อันนี้ของแถมไปก่อนของแถมไปก่อน
พอดีทำธุรกิจพันล้านไง
ธุรกิจอะไรครับ
ปล่อยซึมด้วย
อันนี้ของแถมเซตแรกนะคะ
แล้วทำไมมันมาอันเดียวอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงยากิก็7แก้วไงของแถม7แก้วว่าไงยากิ
พี่เลมพี่
โคตรขี้เหนียวเลย
ครับ
จะส่งเงินของชีตแล้วก็รถที่ชีตฝากไว้อะพี่อยู่ไหน
เออโทรหาอามติดปะ
เขาคุยหวานนะคนอื่น
ต้องหาแต่ลองดูก่อนนะพี่แป๊บนึง
มีบ้างแบบมีคิดปะ
เออถ้าโทรไม่ติดค่อยโทรมาบอกพี่
ไม่มี
ไม่มีคิดเลยใช่ปะแบบเขาคุยหวานนะคนอื่นอ่ะแบบคนมาจีบเขาอ่ะ
อ๋อ
เอออันนี้เอาอีกไหมคะหรือว่าหมดแล้ว เอาอีกไหม
เอา
คุณสมชาย
โอเค
อะไร
จะเอาอีกไหมก็เมื่อกี้บอกว่า89อ่ะมันครบแล้วอันนี้จะเอาอีกไหม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
คำถาม ก็เมื่อกี้80แก้วครบแล้วครับ84แก้วด้วยแล้วก็เมื่อกี้แถมไปอีก7 แก้ว
84 แก้วมัน84 แก้วของแค่
พี่สมสวัสดีครับพี่พี่โน
มันรวมกันใช่ไหมจะ
ใช่
สวัสดีครับ
เอาแค่ไซส์
รวมกัน
L อ่ะ100แก้ว
อีก100แก้วใช่ไหม
เอ
ใช่
โอเค
าแต่ไซส์เดียวนะ
รบกวนจ่ายเซ็ต84แก้วก่อนได้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
คือไม่บิดหรอกคือไงคือแบบแต่ว่าแบบไม่มีเครดิตหรือยังไง
84,000 ครับกระเป๋า 1883ครับ84,000
ไม่คือให้ก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้เจ๊มันคือความสบายใจของเลม
ทำไมคือแบบคือไม่ไว้ใจสมชายแล้ว เขาไม่น่าเชื่อใจตรงไหน
โอนไปแล้วครับ
โอเคครับต่อไป100แก้วไซส์ L โอเค อ่ะเจ๊เตรียม เอาเจ๊เก็บก่อนดิ
เก็บแล้ว
พี่สมน้องทำของเสร็จแล้วนะพี่เริ่ม
ทุกคนช่วยนับหน่อย ทำอะไรอ่ะสกอตไป
อะไรนะ นัดได้นัดได้
เนี่ยก็บอกว่าไอ้แจ็คมันเริ่มเราก็มาเริ่มกับคน
OC เต็มระเบิด
สาม
อื่นนะ
มันตลกอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมล่ะคุณวีนัส
ไม่เจ๊แฟงชื่อเล่นชื่ออะไรนะซันนี่เหรอ
ไม่ใช่ชื่อกัมชื่อกัมชื่อกัม
ชื่ออะไรนะ พี่กระถิ่นรอแป๊บนึงนะ
อุ้ยอยู่นานๆก็ได้ค่ะเห็นพี่เล่มอารมณ์ดีมากเลยอะ
อุ้ย
เนาะ
เฮ้ย
เออ
เออข้อทาง
พี่ยังรู้สึกว่าเรียนอารมณ์ดีเลยอะ
เร็มอารมณ์ดีของเร็มอย่างนี้ทุกวัน
ดูสดใสอ่ะ
เอาเป็นคนล่าเริงอ่ะ ใครไปเหมือนพี่โนอะเสียงซึมกึ๋ยมากเลยตอนเนี้ย
พี่ก๊อตจะขับรถแถวนี้ได้ป่ะรถมันบักพี่
พี่โนสู้ๆพี่โนฮึบ
คือปีแล้ว
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ๆพี่โนยังเป็น
ไม่คนแถวไม่คนแถว
คืออะไรคะพี่โนเป็นไรอ่ะ
ไม่คนแถวนี้เขาก็อยากได้
พี่โนเขาซึม
ซึมเรื่องอะไรคะ
นอนไม่หลับดูทรงอ่ะ
พี่โนเขาหมด passion
passion การเป็นพี่โนเหรอ
ใช่ passion การเป็นพี่โน
ทำไมหนูจะเติมให้พี่เหรอ
อุ้ย
อุ้ยไม่ได้พี่กระถิ่นมีแฟนแล้ว
ฮะ
ไม่ได้พี่โน
พี่โน
มี มีแล้วไงอ่ะ
พี่โนต้องตัดลูกก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวกะทิจะไปเป็นลูกพี่โนเองโอเคไหม
เอาง่ายพี่โนก็บอกแล้ว มีแฟนไม่มีผล
เออพูดถึงลูกพี่โนพี่โนยังน้องเอมม่ายังเป็นลูกพี่โนอยู่ปะตอนเนี้ย
ไม่ได้สนหรอก ใช่ใช่ใช่
น้องเขามาขอข้าวแกงเล็มอะ
ถ้าพี่โน ตัดลูกได้ปุ๊บเดี๋ยวกะทิจะไปเป็นลูกพี่โนเอง
เท่าไหร่แล้ววะทุกคน
ก็บอกแล้วพี่โนไม่ได้อยากได้ลูก
ทุกคนเท่าไหร่แล้วอะ
เออ
ลูกหลานเต็มเมืองแล้ว
เท่าไหร่แล้วอะ
ใช่พี่ไม่รับลูกเพิ่มแล้ว
17 18ยังเมื่อกี้ 17ปะหรือ 18 23 24
เขารับแต่เมียตอนเนี้ย
อีเด็ก
อีนี่เจนี่มึงรู้ทุกเรื่องไอ้เหี้ย
เออจริงเจแม่งรู้ทุกเรื่องจริงๆนะ